อันนี้คือวัตถุดิบนะคะ ที่จะใส่ในหัวปลานะคะ เริ่มแรกจะทำน้ำซุปด้วย อันนี้เป็น ปลาหมึกแห้งนะคะ อันนี้เป็นเห็ดหอมนะคะ กระเทียม นะคะ แล้วก็ต้นหอม นะคะ ส่วนในหม้อก็จะมีเต้าหู้ แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วย ซอสเขียว ซีอิ๊ว น้ำมันหอย น้ำตาลนะคะ อาจจะเกลือเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วใส่เผือกนะคะ ใส่เผือก ทอดที่เหลืองเลยนะคะ ให้ดูว่า เผือกสุกนะคะ วันนี้จะใช้กระทะโบราณอีกนะคะ เพราะว่ามีการทอดทุกอย่าง จะต้องทำให้อาหารติดกระทะ ถ้าใช้แบบนี้กระทะเก่าแบบนี้จะไม่ติดนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาหัวปลาเก๋านะคะ ลงมาทอดก่อนนะคะ เพื่อ เหมือนกันค่ะ เพื่อไม่ให้หนังปลาเละ นะคะ เนื้อปลาจะเละก่อนนะคะ และเนื้อ ตอนนี้เผือกกับหัวปลาก็ทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่เนื้อนะคะ มีเนื้อ มีส่วนเนื้อด้วยค่ะ ส่วนปลาเป็นชิ้นนะคะ เราก็เอามาทอด ต่างหากนะคะ ต้องทอดด้วยกันนะคะ จากนั้นเราก็ เจียวต้นหอมนะคะ กับน้ำมันนะคะ แล้วก็ เก็บไว้นะคะ เพื่อ โรยหน้าหอมๆนะคะ กลิ่นเริ่มมาแล้วนะคะ กลิ่นเริ่มโชยแล้วนะคะ กลิ่นหอมของ ต้นหอมกับน้ำมันนะคะ จากนั้นก็ ใส่ถ้วยนะคะ หลังจากปลาเหลืองแล้วนะคะ เนื้อปลาแล้วก็ นำมารวมกับ หัวปลานะคะ จากนั้นเราก็เอาขิงนะคะ กระเทียมแล้วก็ต้นหอมมาผัดกันนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อ ทำน้ำซุปนะคะ เริ่มหอมแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาปลา มาใส่ เอาปลา มาใส่ก่อนนะคะ เอาหัวปลาก่อนนะคะ เนื้อปลาเดี๋ยวมันจะเละ แล้วตามด้วยเผือกค่ะ แล้วก็ น้ำซุปนะคะ นี้เราก็จะเอาปลาหมึกขึ้นแล้วนะคะ นะคะ แล้วก็ เห็ดหอมมาทอดนะคะ นี่น้ำซุปค่ะ นะคะ นี่เป็นน้ำซุป กระดูกหมูนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นกระดูกไก่หรือไม่นั้นก็น้ำเปล่านะคะ ขอ ซีอิ๊วขาว คิดว่าเห็ดหอมเอาขึ้นได้แล้วนะคะ มาดูวิธีปรุง ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอยนะคะ น่าจะประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ไปรวมกันนะคะ คิดว่าหม้อนี้คงจะ มีน้ำมันเยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ค่อย เอาน้ำมันช้อนออกนะคะ กระเทียมค่ะ นะคะ ดับกลิ่นคาวนะคะ เต้าหู้ค่ะ เดี๋ยวเนื้อปลาเราใส่ที่หลังนะคะ เพราะคิดว่า เราจะเคี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สักพักหนึ่งแล้วค่อยใส่เนื้อปลาค่ะ เนื้อปลานี่อาจจะเละง่ายนะคะ แต่เราจะเอา ของที่ เละยากนะคะ ใส่ไปก่อนนะคะ เหล้าจีน นะคะ เราจะมีเหล้าจีนด้วยนะคะ ข้าวจีนนี้เราใส่สุดท้ายดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไว้สุดท้ายนะคะ อันนี้หม้อไฟหัวปลาเราจะพิเศษหน่อยนะคะ เราจะใส่ ผักกาดขาวนะคะ ที่เราเตรียมไว้ แต่ว่าจะใส่ที่หลังนะคะ เดี๋ยวเราเติมพริกไทยเม็ดกันอีกนะคะ อีก ลืมพริกไทยเม็ดค่ะ
ใช้แล้วนะ
เดี๋ยวดูนะคะ เคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะคะ จากที่เราเคี่ยวนะ ของแห้งที่ทอดนะคะ ชิมดูรสชาติได้ที่แล้วนะคะ ขั้นสุดท้ายเราก็ใส่ ผักกาดขาวนะคะ นะคะ ใส่แกนก่อนนะคะ นี่ค่ะ กาดขาว ประมาณ 5 กลีบ 5 ใบนะคะ เรากดไปนะคะ กดแต่ไม่ต้องคนมากนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละนะคะ ต้องให้เดือดอีกสักครั้งหนึ่งเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ปลาเก๋าต้มเผือกค่ะ พร้อมหัวและเนื้อนะคะ มาทานกันนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็จบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แต่ก่อนที่จะลาจากกัน อย่าลืมขอกำลังใจกันหน่อยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นรูปกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้สวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ